สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอ่อ วันนี้ เรามากิน breakfast วันนี้เช้าวันอังคารนะ เช้าวันอังคาร ซุป ไก่ mushroom ไก่กับเห็ด ซุป น้ำจะเป็น ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ กาแฟ เนี่ยเช้า จบแค่นี้ แล้ววันนี้ก็ไปกิน ไปมื้อเย็นอีกมื้อหนึ่งแค่นั้น เดี๋ยวกินกาแฟก่อน วันนี้มีแดดนะ แต่ลมแรงแรง เสียงดังเลย มากินซุปกัน อืม เดี๋ยวเอาอันนี้ เข้ามาใกล้ๆนิด ได้ชัดหน่อย ตอนนี้ตอนนี้จะออกไปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้าเลย ต้องไปหกต้องหกโมงยังคนยังไม่ตื่นไงจะไปช้อปปิ้ง เพราะว่า ของในครัวเริ่มหมดแล้วไงผักเผือกเริ่มหมดแล้ว ต้องไปซื้อของแห้งๆมาตุนไว้แต่ของไทยมันต้องไปร้านไทยไง ตอนนี้จะขับรถไปไหนเขาเช็คหมดเลยนะ ขับรถตำรวจจะดักทุกทุกทางเลยแล้วถามเราว่าจะไปไหน เขาเช็คไงถ้าไปโดยที่ไม่มี ไม่มีเหตุผลนะเขาก็จะจับแล้วก็ปรับ ตอนนี้เพราะว่าโควิดมันเยอะ เนี่ยป้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ออก หกโมงเช้า ตีห้าฝ่าเนี่ยเออหกโมงอ่ะป้าต้องรีบตื่นแล้วไปก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆน่ะต้องรีบตื่นแต่งตัวไป พอตอนเช้าเนี่ยเขายังไม่ตื่นกันไง ถ้าไปเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องเลยคนเยอะเยอะ เขาบอกว่าไอ้ข่าวเขาบอกว่า ในภายยี่สิบคนเนี่ยต้องมีคนหนึ่งที่ติด สามสิบคนเนี่ยต้องมีคนหรือสองคนที่ติด เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครใครมีใครติดเนี่ยไม่ค่อยกล้าออกถ้าจะออกก็เดิน เนี่ยเดินแถวแถวพ้นแถวสระน้ำหรือว่าไปเข้าป่าอะไรอย่างนั้นอ่ะมันไม่อันตรายไง อืม มากินอีก ทาทาเนย ทา butter เนย เนี่ยแล้วก็กินกินกระซุปจิ้ม อืม โหข้างนอกลมแรงมากเลย ป้าก็อยากจะออกไปทำข้างนอกนะ ให้ให้ได้เห็นวิวอื่นๆเนี่ยแต่ว่า แต่ว่าทีนี้ บางคนเขาบอกมันมากับลมอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังไว้ก่อน ลูกมาเนี่ยลูกมาให้มาเอาของหรืออะไรอ่ะ ป้าก็ต้องปิดปากเพราะป้าต้องไปไปโรงพยาบาลไง อืม ป้าต้องไปผ่าตัดอืมผ่าตัด บางอย่างอืมเดี๋ยวเขาไม่ผ่าตัดให้ถ้าติดโควิดอ่ะ ก็ต้องระวังตัวเนี่ยถึงทำอยู่ในบ้านเนี่ยพักเนี้ย เห็นเห็นอยู่อะอยู่แต่ในบ้าน ตำส้มตำมั่งทำอะไรกินมั่งนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะกินคนเดียวก็กินไม่หมดเนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนตำส้มตำกินหมดที่ไหนแล้วนะ ลูกชายบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมา บอกมาแม่ก็กินหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาตำใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช้อปปิ้ง แต่ไอ้เนี่ยขนมจีนกับข้าวเหนียวยังอยู่ไงเดี๋ยวเขาไปอุ่นก็กินได้แล้ว อืม มามามา มาทดลองซุป เนี่ยเราหน้าว่ากินอย่างเงี้ยมันชื่นใจดิ คล่องคอ ป้าชอบกินของอะไรน้ำน้ำอย่างเงี้ย แล้วมันคล่องคอดิ ตอนนี้งานก็ไม่ได้ไปทำเขาสั่งปิด นี่หยุดมาเป็นเดือนแล้วรอบใหม่นะ ไม่ได้ไปทำอ่ะ ข้างบ้านเขาจ้างคนมาขัดหน้าต่าง เรายังไม่ขัดหรอกฝนยังตกลมยังแรงอยู่ ไม่รู้ไอ้ร้านอาหารจะได้เปิดเมื่อไหร่ เนี่ย ร้านเสื้อผ้าร้านอาหาร ร้านรองเท้า หรือว่าของเบ็ดเตล็ดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ ของทำกินเนี่ยไม่ให้เปิดเลย ร้านเหล้า ผับบาร์ปิดหมด เนี่ยครับ คิดว่าคนทำทำ business อะไรมีร้านมีรวงเนี่ยเจ๊งหมดตอนนี้ค่าเช่า เห็นวงเว้งหมดเลยเดี๋ยววันไหนวันไหนนะ จะประเลาะแฟนให้พาพาไปที่ในเมืองแล้วจะไปเดินถ่ายถ้าเขาไม่ไปอาจจะขึ้นรถเมล์ไป ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน แต่ป้าก็กลัวไงแต่เราก็ต้องระวังใส่ถุงมงถุงมือไป อืมไปถ่ายที่ฟาร์มว้าเวว่องแว่งนะ ตอนนี้คนคนส่วนมากจะอยู่แต่ในบ้าน จะออกมาก็แต่ในต่อเมื่อว่ามาออกกำลังกายหรือมาจูงหมา หรือว่าพาเด็กออกมา รับลมหน่อยแบบอยู่ในบ้านก็ มันน่าเครียดนะ เดินเข้าเนี่ยอย่างป้าอยู่เนี่ยเดินเข้าในครัว เดินเข้าห้องนั่งเล่นเอากลับมาในห้องนี้แต่ส่วนมากป้าจะนั่งห้องเนี้ย พอห้องนั่งพอห้องรับแขกอ่ะแฟนเขาจะนั่งดูทีวีเขาอยู่ดูฟุตบอลบ้างอะไรบ้างของเขา อืมข้างบนข้างบน เราก็ไม่ค่อยขึ้นไปหรอกข้างบน นอกจากจะขึ้นไปหยิบอะไรหรือลืมอะไรอย่างนั้นน่ะ เนี่ย เนี่ยถ้าว่าถ้าเดินไปไหนไม่ได้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วหนาวด้วยข้างนอกอ่ะแล้วมาเจอไอ้โรคเนี้ยอื้อหือ ทำให้คนนี้ แบบ จิตใจ วงเวงหมด อืม จิตใจไม่ดี ว่าคนไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะเหมือนกับทุกประเทศทุกประเทศอย่างนี้หมด น่ากลัวเหมือนกันหมด เดี๋ยวสู้ใหม่ตอนนี้สู้ให้มันพ้นโลกนี้ไปก่อนตอนเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยทุกคนนะทุกครอบครัวจะต้องดูแลครอบครัวของตัวเอง ป้ากับลูกลูกสาวไอ้ลูกครึ่งอะนะป้ามีลูกสามคน คนคนโตมีลูกสามคนเขาก็มีอยู่บ้านเขา เออไอ้คนกลางไอ้คนกลางนี่เขาเลิกกับแฟนเขาเขาซื้อบ้านตอนนี้เขาเอาน้องไปอยู่ด้วยเพราะว่าเขากับน้องอะทำงานทุกวันกลัวมาติดโควิด เอาเอามาติดโควิดแม่ เพราะป้าป้าต้องไปไปผ่าตัดเดี๋ยวหมอเขาไม่ผ่าตัดให้ถ้าติดอะเรารอไปอีกอะ ตอนนี้ช่วงนี้เราก็ต้องเก็บตัวระวังเลยอะ อืมเนี่ย เป็นไงเบื่อไหม คงเหมือนกันแล้วเนาะเบื่อกันทุกคนอะอืม ถ้าถ้าอย่างไรก็เข้ามาดูมาคุยมาเล่นกัน อืม ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงติดต่อคนหรืออะไรยังไงเนี่ยเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยก็มีความสุขไปวันหนึ่งยังได้ตอบคอมเมนต์คนมั่งอะไรมั่งเงี้ย เข้ามาคอมเมนต์นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วจะคลิปใหม่มันจะได้เด้งขึ้นไปอืมจะได้ติดตามกันตลอดไป ป้าน่ะพูดไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยคล่องนะหัดอยู่ หัดอยู่ยังยังยังแบบยังทำไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขา เพราะป้าป้าไม่เก่งไงไม่เก่งอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เงี้ยจะไปอะไรอะไรเงี้ยต้องให้แฟนให้บางทีก็เขาก็รำคาญกันแล้วเขาจะดูอะไรเราไปถามเขาอย่างเงี้ยเอาไปให้เขาดูเงี้ยให้เขาอ่านอย่างเงี้ย อืมป้าจบแค่ป .สี่ เอง อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้แต่ชื่อตัวเองต้องต้องหัดเขียนให้ได้เพราะงั้นไปไปเบิกเงินในธนาคารไม่ได้ไง อืม มาอยู่เนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ก็ยังดียังพูดได้ ยังสื่อสารกับเขาได้มั้งยังขอข้าวฝรั่งกินได้อ่ะเออ นั่นน่ะเราอะชีวิตเราบ้านนอกนะคนเด็กบ้านนอกไม่ใช่เด็กในเมือง เนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยพาลูกพาเต้ามาอยู่ มาก่อร่างสร้างตัวตอนนี้ก็เต็มจะกลับไปอยู่เต็มร้อยที่บ้านเราก็ไม่ได้แล้ว อืมเพราะว่าลูกหลานอยู่นี่หมด เราก็ยังห่วงลูกห่วงหลานอยู่นะ กะว่าโควิดหมดเนี่ยจะชวนลูกๆไปเมืองไทยแต่คนที่มีครอบครัวไม่รู้จะได้ไปปะ อืม อืม อันนี้กินไม่เหมือนขนมปังก้อนๆนะอร่อย นี่มันจะเหนียวหน่อย ต้องทาแจม อ่า วันนี้ไม่ค่อยในบ้านออกมาเปิด heating มันถึงไม่หนาว เปิด heating งั้นก็เท่านี้ก่อนนะอืมเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะเบื่อ นะถ้าเกิดถ้าเกิดอยากจะติดตามนะ อ่าเขียนว่าคำว่าป้าต๋อยพาเพลินเออวงป้าต๋อยแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะพาเพลิน เออเนี่ยแล้วจะเจอป้าทุกคลิป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้า bye bye แล้วพบกันนะจ๊ะ bye bye ยินดีทุกคน เดี๋ยวนะ